ที่รัก พาเขาไปดูแพนด้าที่ประเทศจีนมั่งดิ
ไปทำไม เปลืองค่าเครื่องบิน โอ้
หุย งั้นขับรถพาเขาไปดูแพนด้าแค่ที่เชียงใหม่ก็ได้
ไปทำไม เปลืองค่าน้ำมัน อยากดูแพนด้าไม่เห็นยากกระจกโต๊ะเครื่องแป้งอะส่องเข้าไปดิหน้าตัวเองอะขอบตาคล้ำยังกับแพนด้ายังจะอยากดูแพนด้าอีก
แบบนี้ต้อง Honore Eye Wisdom ผลิตภัณฑ์ลบเลือนรอยใต้ตาคล้ำ Honore Eye Wisdom ช่วยให้อาการรอบตาคล้ำเกิดจากสาเหตุหลักคือ การไหลเวียนของเลือดลดลงทำให้หลอดเลือดสีเข้มขึ้น และทำให้เกิดเลือดคั่ง และการสะสมของฮีโมโกลบิน จะถูกทำลายโดยปฏิกิริยาออกซิเดชันซึ่งสร้างบิลิรูบินที่มีเม็ดสีเหลืองแกมเขียว ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของตาคล้ำให้ลดลงและหมดไป และมีวิตามิน B3 ทำให้การไหลเวียนของเลือดและน้ำเหลืองสมบูรณ์ดังเดิม
ไม่อยากขอบตาคล้ำให้ช้ำใจ ไม่มีใครว่าว่าเป็นขอบตาแพนด้า ใช้ Honore Eye Wisdom สิคะ <laughs>